โอ้ยละตัวลอยใหญ่แม่พวมปอยตลอน้อย แม่ผมแพงเฮ้ยกินแรงแล้ว แม่ก้มนอนข้าวพรพร เอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ เอ้ยละนอ ละพี่น้องเอ๋ยละเมื่อนี้โอกาสแจ้งแสงส่องพลังสี รัศมีแวววาวเปรียบดังดาวอยู่เทิง ฟ้า ละหันมาฟังบทบรรละคำก่อนสิได้กล่าวละข้าวเฮาอยู่เสืบสร้างทำงานร่วมมาร่วมกัน ละคุณหมอสุกัญญาว่านั่นเว้าก็มวนลันชวนใจอสมหญิงชายก็มวนใจประไทย ชื่น ลานมาฟังบทบรรละคำก่อนสิได้กล่าวข้าวแต่เลี้ยงลูกน้อยจนได้ว่าใหญ่มา และฉันสิได้น้อกล่าวย้อนแต่ลูกอ่อนอยู่ในครรภ์เป็นเวลาหลายเดือนละเคลื่อนข้าวขันนอน ตอนลูกเน่าในท้องในพระคันมันหนักหน่วง และเป็นพ่อบุญใหญ่หลวงทรมานมากล้นยังทนสู้ว่าอยู่ไหว แต่แรกเริ่มฉันก็ได้ฝากคันก่อน12 สัปดาห์ ละทั้งสามีภรรยา ก็คู่กันเนาะไปด้วย ละคุณหมอเจาะเลือดให้วิจัยโรคทาลัสซีเมียดูไว้ ก่อน ละแม่เอ๋ยแม่สมุดสีชมพูสีอ่อนๆคุณหมอนัดวันเดือนให้ก็เลยได้การส่งเสริม ละกว่าสิออกลูกน้อยมันเจ็บปวดขั้นเหลือแสนผู้เป็นพ่อหาสะแนนฟืนไฟ จนเหงื่อไหลละไข้ย่อย แม่เลยก่อยใจเลี้ยงบุตรตาเอ้ยน้อยอ่อน ละเน้นสามดูดไว้ก่อนดูดเร็วๆดูดบ่อยๆดูดจนว่าเกี้ยงเต้าสาแล้วจึงกอมนอน และฉันได้เลี้ยงลูกลาบุตรตาเอ้ยด้วยนมแม่ คันเต็ม 6 เดือนนอแท้แท้บ่มีได้ว่าเปลี่ยนไป ต่อจากนั้นนอจึงได้ละป้อนใส่อาหารเสริม เติมฟักทองผักตำนิล ใส่ไข่แดงลงด้วย และมีทั้งกล้วยน้ำว้าดมส้มเขียวหวานนอเสริมต่อ บาดนี้นอลูกหลากินนมแล้วแม่กล่อมนอน ตื่นขึ้นมาแม่สิป้อนอาหารอ่อนไปตามวัย คือโครงการสายใยรักเพิ่นส่งเสริมบุตตาน้อย แม่ก็พลอยดีใจด้วยประหยัดการคันใช้จ่าย ทั้งร่างกายแม่บ่อ้วนดีถ้วนคู่สู่อัน ด้วยความรักฟ้านั้นผูกพันอย่างจริงใจ สิไปมาทางใดเป็นห่วงใยบุตตาน้อย ถึงยามกินแม่กะป้อน ถึงยามนอนแม่กะกล่อม แม่ถนอมความตัว หมดตาแก้ว ให้เรานอนขาวพรพร เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เอ้ยละหนอ